ของเรานะครับ ขอให้ท่าน
เริญธรรมนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ซุ้มของศีรษะอโศกแล้วก็ปัจจัยชีวีนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผลิตได้ในชุมชนของศีรษะอโศกนะคะ จุดนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นจุลินทรีย์เจ้าเจ๋งนะคะเจริญธรรมขาแดง <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นยังไงบ้างวันนี้นำสินค้าอะไรมาบ้างคะแดง
เอ่อก็เป็นจุลินทรีย์หนึ่งเทพแปดเซียนละครับ ก็
ขวดเดียวเอาอยู่ใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่เชิงนะครับ มันก็แยกประเภทขวดของมันอยู่ แต่ว่าแต่ละขวดก็มีรายละเอียดมีคุณสมบัติที่ที่แตกต่างกันไป
อ่า อ่าค่ะ
ว่าตัวไหนเร่ง ใบเร่งยอดตัวไหนเร่งดอก ตัวไหนเร่งผล ตัวไหนดูแลรากอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็คือพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเยอะไหมคะ ว่ามาเรื่อย
ก็ เพิ่งเปิดเมื่อเช้าก็มีบ้างประปรายนะครับ
ๆ
อาจจะเป็นเพราะว่า เขายังไม่
สินค้าอย่างอื่นก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือนเนี่ยเขาต้องการมากกว่าก็ก็ไปตรงนั้นก่อนส่วนพวกการเกษตรเนี่ย มันเป็นเป้าหมาย
ว่างเว้นเว้นก่อนแล้วเขาก็จะแวะมาแล้วอันนี้เราเอาตั้งใจเอากล้องจุลินทรีย์มาแบบนี้เลยเหรอคะจุลกล้องจุลทรรศน์
ใช่ครับ ครับก็ ก็มาเผื่อใครสนใจอยากจะดูว่าจุลินทรีย์มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ครับก็มีให้เขาดู
ค่ะขอบคุณมากนะคะอาแดงนะคะก็มีองค์ความรู้ทางด้านกสิกรรมไร้สารพิษนะคะแล้วก็มีจุลินทรีย์เจ้าเจ๋งเป็นตัวหลักเลยแต่ว่ามีหลากหลายนะคะใครที่ชอบแนวเกษตรต้องมาตรงส่วนนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหมักผลไม้นะคะที่ขายในราคานี้อันนี้ต่ำกว่าทุนขายถึง
ครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะของเดิมเนี่ยสองร้อยบาทขายแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็จะมีถุงผ้าให้บริการด้วยจุดนี้ก็จะเป็นจุดชำระเงินนะคะซึ่งพี่น้องก็มาเลือกแบบร้านนี้ก็จะสบายๆมีสินค้าชุมชนด้วยนะคะอย่างเช่นพวกตะกร้าหวาย เป็นสารพลาสติกนะคะตะกร้าสารพลาสติกแล้วก็มีเสื้อผ้าวัยรุ่นด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีสบู่อ่าเดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์หน่อยจะเริ่มทำลูกเออทำไมซื้อเลือกซื้อสบู่ไปเยอะจัง
อะไรครับ
เออทำไมซื้อสบู่ไปเยอะจังเลยคือให้คุณแม่เหรอเออแล้วเราเลือกอะไรได้บ้างทำทำไมถึงถูกเราไปซื้อที่อื่นเหรอคะ
มันถูกครับ ครับ เคยซื้อซีสาโศกครับ มันแพงกว่านี้
โอ้แพงกว่านี้นะคะอันนี้เออซื้อทุกสูตรเลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
โอเคขอบคุณมากลูกตั้งแต่ซื้อสบู่อย่างเดียวเลย
ครับ
ค่ะนะคะก็น้องบอกว่าเคยใช้นะคะไม่น่าเชื่อว่าวัยรุ่นแบบนี้ก็ใช้สบู่สมุนไพรนะคะแล้วก็บอกว่าเคยซื้อที่ศรีสาวโศกราคาแพงกว่านี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะในชุมชนอย่างเช่นนี้ก็จะเป็นครีมนวดผมนะคะขายแค่สิบห้าบาทเองก็คือขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะคะสิบห้าบาทนี้ข้างนอกนี้ ราคาจะสูงกว่านี้นะคะบางยี่ห้อนี่นะคะทางด้านนี้นะคะเป็นเสื้ออ๋อเป็นของนักเรียนนะคะมาเป็นเสื้อวัยรุ่นสีสัน นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ อ่า ก็กำลังเลือกสรรสินค้านะคะ <laughs> นะคะ ก็จะเห็นนะคะ เจริญธรรมค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน
อ๋อแบบ
อ่า
เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะค่ะมันอันนี้ของไอ้นี่เป็นแม่ฐานที่ศีรษะอโศกสอนนักเรียนตัดเย็บค่ะเสื้อผ้านี่ก็คือเขาบริจาคมาแล้วก็มาสอนให้ดีไซเนอร์ให้เด็กนักเรียนเย็บนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ม มีมหนึ่งมสองมสามมสี่อะค่ะเราจะสอนขึ้นมาเพื่อให้เด็กเป็นวิชาชีพของเด็กนะคะ
อ๋อเราก็คือมาเหมือนเป็น
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่านำสินค้ามาเสนอให้กับชาว
ค่ะ
ชาวบ้านได้ได้ลอง
ได้ลองดูค่ะอย่างเงี้ยค่ะเราเราจะเน้นแต่เสื้อผ้าอย่างดีนะคะตัดเย็บตัดเย็บอย่างดีเลยค่ะเพราะเป็นผ้ายืดเนี่ย
ค่ะ อ่าตัดเย็บอย่างดีเลยนะคะเดี๋ยวเราเห็นสีเข็ม
มันจะ อันนั้นมากเย็บยากมากค่ะจับแรงก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ย้วยค่ะจับอย่างเงี้ยค่ะ
เออสีสันแบบนี้วัยรุ่นชอบเลยนะคะเพราะ
ค่ะเป็นหัวใจวัยรุ่นเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าคนที่ตัดก็เป็นวัยรุ่นเขาจะเข้าใจวัยรุ่นด้วยกัน
ค่ะ
อื
ค่ะค่ะ
มขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้บอกราคาแค่ห้าสิบบาทเองนะคะดูสีเข็ม
ค่ะ ห้าสิบบาทเลย
ตัดเย็บแล้วเนี่ยโอเคมากๆเลยนะคะ หมายถึงว่าเนี่ยค่ะสีเข็มก็ละเอียดแล้วก็เป็นฝีมือของเด็กๆนะคะ
นะคะ
ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นการเรียนแบบบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ซึ่งทางศีรษะอโศกเองนะคะ ก็มีเป็นชุมชนที่มี นักเรียนสัมมาสิกขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ผลผลิตเหล่านี้สอนเด็กเสร็จก็เอามาจำหน่ายได้นะคะ นี่มีตะกร้าพลาสติกด้วยนะคะ อ่า แล้วก็จะเห็นนะคะ พี่น้องประชาชนชอบสินค้าประเภทไหนก็จะมาเลือกคัดสรรนะคะ เอ่อ ตามสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ได้เห็นนะคะว่าเสื้อผ้าวัยรุ่นเนี่ยก็มีนะคะ อย่างเด็กๆตัวเล็กๆเขาก็จะมาเลือกของเขาเองนะคะ <laughs> ตัวเล็กๆก็เอ่อได้เลือกสินค้าซึ่งเหล่านี้นะคะ ก็เอ่อการผลิตในแต่ละชุมชนนะคะ ก็จะมีความหลากหลายแล้วแต่ว่าแต่ละชุมชนเนี่ยเอ่อมีกำลังผลิตเท่าไหร่ก็นำมาร่วมด้วยช่วยกันมาลดราคาในราคาอาริยะนะคะ ส่วนตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องดื่มตีผลานะคะ อันนี้ก็เอ่อดีต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งสามารถที่จะมาซื้อที่นี่ได้เช่นเดียวกันปกติจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่คือบริเวณที่ ซุ้มของศีรษะอโศกมีน้ำมันมะพร้าวด้วยเดี๋ยวเราจะลองไปถามในจุดของเอ่อทางด้านผลิตภัณฑ์ชุมชนด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้ถามแม่ค้าเลยนะคะ ว่าวันนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้มีเมล็ดพันธุ์ด้วยเนาะ อ่า นะคะ เจริญธรรมค่ะคุณอา เป็นยังไงบ้างวันนี้ลูกค้ามาเยอะ
<laughs> ก็สนุกสนานในตลาดอริยะ Boonniyom นะคะ
ค่ะ
มีอะไรจะถามคะพูดไม่ออกแล้ว
ค่ะไม่ อ่าไม่เป็นไรค่ะก็คือตอนนี้เนี่ยพี่น้องส่วนใหญ่เขาเข้ามานี่เขามาเดินแบบเขารู้สินค้าเราอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ลูกค้าเก่าก็ย้อนคืนกันหน่อยสักเกือบสามสี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็มาขาย
ค่ะ
ที่แบบว่ามันถูกมากๆอ่ะ
เออเออ
ถูกจน แล้วก็สินค้าเราน่ะระดับเกรด รู้สึกใช้พรีเมียมก็คำว่าได้นะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนในท้องตลาดไง
อืมอันนี้ขาย
เกรดสบู่ที่มาจากพืชนะคะ
ขายขายเท่าไหร่นะคะมีเท่าไหร่บ้างอ่ะสิบบาท
ยี่สิบเองอันนั้นก็สิบบาท
อ่า
มันอันนี้แปดสิบกรัมอันนี้ห้าสิบกรัมไง
มีหลายมีหลายขนาดก็เลยราคาแตกต่างกัน่ที่น้ำหนักเท่านั้นเอง
ใช ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ใน สมุนไพรที่ผสมเป็นหลักก็คือในสมุนไพรในท้องถิ่นบ้านเรา
อืม
เปลือกมังคุดก็
โอ้ทั่วไป
สมณะท่านญาติธรรมดื่มแล้วก็กินไปแล้วเปลือกคนที่รับผิดชอบก็เก็บไว้ให้ผึ่งไว้ให้ตากแห้งเอามาคืนโรงงาน
อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์
<laughs> ใช่
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เราก็ปลูกเองได้ว่านหาง
อ่านะคะมีหลากหลายนะคะหัวไชเท้าก็มีนะคะ
ชาติเนี้ยหัวไชเท้าเนี่ยเหลือขนไปให้ศีรษะแล้วก็แปรรูปซะเลย
อืม
หมักไว้อะไรไว้ใช้ดีนะคะคนที่เป็นกระเป็นฝ้า
ต้องบอกเลยนะคะว่าสินค้านี่พรีเมียมเลยนะคะก็ได้เห็นนะคะบรรยากาศของร้านศีรษะอโศกก็สบายๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพเป็นสินค้าที่เป็นสมุนไพรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการความจำเป็นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าสินค้าอุปโภคบริโภคแต่ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราไปถามท่านนี้นะคะซื้อตะกร้าไปหลายใบเลยเจริญธรรมค่ะคุณแม่
ใช่
ได้กระตาคือซื้อไปหลายใบแถได้เอาไปฝากเขาบอกคะ
เพื่อใส่ไอ้ กล่องข้าวกับปิ่นโต
อ๋อที่ปกติ
<laughs> มันจั่งสิพอดี
รีบเอาปิ่นโตไปใส่เหรอแม่ไปวัดบ่หรือ
ไปวัดค่ะ
อ๋อ
มันจั่งสิพอดีใส่กล่องข้าวกับปิ่นโต
จ้าจ้า โอ้ไอปกตินี่ใส่อยู่แล้วบ่ตะกร้าพลาสติก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จ้าไอเป็นยังไงแน่มาจากอุบลหรือบ่คะนี่หรือว่ามาจากไส
ค่ะ มาจากอุบลค่ะ
อ๋อจ้า
<chuckles>
ได้ได้ของเงินครบไหมแม่
ก็กำ บ่ทันได้ครบปานใด <laughs> ค่ะสิไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อติเรามาตอนนี้ อ่า
อั่น ไอ้กะต่านี่กะว่าใส่ปิ่นโต เพราะว่ามันปิ่นโตห้าชั้นนะ กับกล่องข้าวมันจั่งสิพอดี
อ๋อค่ะ จ้าจ้าอ๋อขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเอาเอาอยู่ดีมีแห้งเนาะนะคะก็แม่บอกว่าใส่ปิ่นโตพกพาง่ายนะคะแล้วก็ซื้อไปหลายใบนะคะเพราะว่าอาจจะมีปิ่นโตหลายชั้นเดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะเป็นสินค้าของปัจจัยชีวีก็จะมีในส่วนของเอ่อน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวมีมะรุมนะคะแล้วก็มีพวกยาหม่องต่างๆใครที่ใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็จะมาเลือกสรรตรงนี้นะคะแล้วก็มีซอฟต์เจลนะคะทำให้เห็นนะคะว่า
<laughs> ค่ะค่ะ
พี่น้องเนี่ยเริ่มสนใจสุขภาพกันเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีแพทย์แผนไทยมา ให้เอ่อเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่รู้อยู่แล้วนะคะ
ป่ะพอดได้ยัง พอซื้อยัง โอ้ซื้อหลายอันอยู่
ว่าสมุนไพร
เก็บตังค์เลยเดี๋ยว
อะไรอย่างไรนะคะ ก็มาเลือก
น้ำมันงาดำร้อยเปอร์เซ็นต์
ซื้อตรงส่วนนี้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ตัวนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ได้ผสมค่ะ เป็นขวดน้ำน้ำสิคะ
อ่า ค่ะอันนี้ก็กำลังถามรายละเอียดนะคะ เพราะว่าสินค้าที่เป็นเรื่องสุขภาพนี้ก็จะต้องมีการอธิบายเพิ่มมากขึ้น หรือว่าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นกาแฟหมามุ้ยนะคะ ซึ่งเราก็ได้รู้ว่ามันเป็นในส่วนของการดีท็อกซ์ได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศที่อยู่ร้าน ของชุมชนศรีษะอโศกก็ถือว่ามีความ เป็นสุขภาพแล้วก็มีสมุนไพรไทยๆเยอะหลากหลายแล้วก็ทำได้หลายผลิตภัณฑ์นะคะก็ได้รับความนิยม จากพี่น้องประชาชนที่สนใจสายสุขภาพก็จะสอบถามกันหรืออย่างบางท่านที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็สามารถที่จะ หยิบได้เลยแล้วก็ สามารถที่จะคิดเงินในส่วนนี้มีของหลายจุดด้วยกันนะคะนี่ค่ะบรรยากาศที่ซุ้มศีรษะอโศกนะคะขอบคุณค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ